ใช่ค่ะ อ๋อ อ๋อ <laughs> อย่าเกี่ยวกับ我嘅咩？เตรียมสอบอ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะอ๋อ咁呢，真係10點鐘先開始得啦。 <laughs> อธิษฐานด้วยกันนะข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่มีพระเมตตาต่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายโดยประทานพระวจนะของพระองค์มาสู่ชีวิตของเรา เพื่อจะนำทางชี้ทางหนุนใจรักษาจิตใจชีวิตของเรา ขอบคุณพระเจ้ายิ่งกว่านี้พระวจนะของพระเจ้าให้เรารู้จักพระเจ้ามากขึ้น และให้เรารู้ใจพระองค์รู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้นด้วยขอพระองค์ที่จะทรงอวยพรวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเรียนหนังสือเศคาริยาขอพระองค์ที่จะทรงนำ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงประทานความเข้าใจ แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายทูลขอในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ที่ผ่านมานะบอกแล้วใช่ไหมคะเศคาริยาเป็นผู้พยากรณ์หนึ่งที่ซึ่งอยู่ในใกล้ๆน่าจะบอกว่าอยู่ในช่วงเวลาของฮักกายใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ในตรงนี้มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าอิสราเอล ถูกจับกวาดล้างแล้วก็ประเทศไม่มีแล้วละล้มละลายแล้วนะประเทศอิสราเอลประเทศยิวอะไรล้มละลายหมดละแต่ว่าหลัง70ปีตามที่พระเจ้าสัญญาไว้70ปี ประชากรของพระเจ้าจะกลับบ้านได้ละนะก็แต่เนื่องจากว่ากลับบ้านนะทำไมคนน้อยบางคนก็บอกอ่ะเพราะว่ามีเราก็เคยพูดไปแล้วว่าเพราะว่ามีครอบครัวแล้วมีงานแล้วมีหลายสิ่งหลายอย่างบางคนอาจจะไม่สามารถที่จะกลับไปได้พร้อมกันพร้อมเพรียงกันกับพี่น้องคนอื่นแต่อีกจุดหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเหตุผลที่อีกเหตุหนึ่งนะ เพราะว่ากษัตริย์ก็ไม่ปล่อยให้ไปหมดนะพี่น้องที่รักก็จะมีการจำกัดจำนวนคนที่ไป ก็ฉะนั้นนะคนที่ไปแล้ว ไม่สามารถที่จะเท่ากับหรืออาจจะมากกว่าคนที่ถูกกวาดล้างไปคนที่กลับเข้าใจไหมเพราะคนที่กลับ ต้องมากกว่าสิถูกไหม ตามจริงนะเพราะกวาดล้างไปสมมติกวาดล้างไปนะเป็นตัวเลขนี้แต่ว่าไปถึงที่นั่นแต่งงานแล้วมีลูกมีหลานนะก็ต้องมากกว่าสิ70ปีแล้วใช่ไหมแน่นอนบางคนก็ตายไปแล้วก็มีนะก็แต่คิดว่ามีลูกมีหลานมากกว่าคนที่ตายนะ ก็ฉะนั้นนะแต่ว่าเราเปรียบเทียบแล้วนะ3ครั้งที่กลับไปที่เมืองเยรูซาเล็มนะตัวเลขให้น้อยกว่าคนที่ถูกจับไปแกนะก็นั่นสาเหตุที่สองอย่างที่เมื่อกี้นี้พูด เสร็จแล้วเขากลับไปทำอะไรเขากลับไปสร้างวิหารของพระเจ้าอาจจะบอกว่าซ่อมแซมก็ได้เพราะวิหารของพระเจ้าถูกรื้อไปหมดเลยว่า แต่ว่ามีรูปร่างอยู่กันเนาะแต่ว่าเสาหลายๆอย่างรู้สึกมันพังหมดแล้วก็ต้องทำละต้องทำใหม่ต้องสร้างใหม่ ก็มาสร้างไปสร้างมาก็มีความสุขถึงแม้ว่ามีอุปสรรคนะแต่ว่าพระเจ้าก็ทรงใช้กษัตริย์นะในการที่จะมีเตรียมอุปกรณ์หลายอย่างแล้วก็ทีมงานที่ไปนะเป็นช่างที่จะก่อสร้างด้วยที่จะไปด้วยกัน แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยปัญหาแล้วข้างนอกหรือว่าเมืองที่ถูกกวาดล้างมา นานแล้วต้องบอกว่านานแล้วเนี่ยก็จริงๆก็คนต่างชาติก็อาศัยอยู่มากขึ้นแล้วก็มาหาเรื่องแล้วแน่นอนอยู่แล้วอุ้ยอยู่ดีๆเขาเผานี้กลับมาอีกได้ยังไงก็มาคล้ายๆยึดที่คืนเนาะไม่ได้ฉะนั้นหาเรื่อง แล้วก็หลายเรื่องจนถึงสุดท้ายกษัตริย์องค์ที่ไม่รู้จัก มาเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างนะจะ สั่งไว้ละห้ามสร้างอีก ก็ไม่สร้างแล้วเป็นยังไงรอไปรอมา17ปี เสร็จแล้วก็กษัตริย์อีกองค์หนึ่งที่ขึ้นมาก็อนุญาตให้สร้างต่อนะ ก็มาสร้างต่อนะก็แต่เดี๋ยวนี้ปัญหาเลยคนที่ขี้เกียจก็เยอะเลยนะ คนที่ไม่ได้ทำอะไรนานก็เยอะจ้ะพูดง่ายๆอาจารย์ก็พูดแล้วใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้ว ถ้าเรามากลับมาทำงานที่ฮ่องกงแล้วต่อเป็นปีเป็น10ปีอย่างนี้10ปีแล้วก็แล้วกันนะ แต่กลับไปนะพักผ่อน2ปี3ปีแล้วไม่อยากมาอีกแล้ว <laughs> แต่พักผ่อน1เดือนก็ไม่อยากมาแล้วพูดจริงๆเนาะ ก็ถ้า 2-3 ปีแล้วโอ้ยไปไม่ไหวแล้ว <laughs> เพราะว่าใจก็ไม่ไปแล้วร่างกายก็ไม่ไหวแล้วเพราะไม่ได้ทำหนักงานหนักที่มาก่อน ฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่นี่ก็ปัญหาเกิดขึ้นนะประชากรของพระเจ้าทั้งขี้เกียจทั้งเห็นแก่ตัวทั้งหมดอารมณ์หมดจิตใจหมดไฟทุกอย่างนะก็มาเฉยๆแต่พี่น้องต้องสังเกตนะพระคัมภีร์ไม่รู้พี่น้องอ่านมาแล้วหรือยัง ปีที่2ของกษัตริย์องค์นั้น เดือนที่8นะจำได้นะเดือนที่8นะให้ของเดือนที่ปฏิทินของสมัยก่อนนะ 記住สมัยก่อนนะไม่ใช่วันนี้ แต่ว่าการที่สร้างจริงๆนะต้องเดือนที่11แต่ยังไม่สร้างหรอกแต่ข่าวที่เศคาริยามาถึงแล้วนะเตือนนะ ก็หมายความว่าอะไร 3-4 เดือนแล้วคือรอคอยอ่ะอนุญาตแล้วก็น่าจะ happy นะรีบทำเลยแต่ไม่ใช่ ต้องรอคอยรอคอยหลายเดือนนะ ก็ไม่ทำ สุดท้ายนะเศคาริยาเนี่ยจะเขียนหนังสือเล่มนี้ทั้งเตือนทั้งหนุนใจด้วยนะกำเนิดฉะนั้นในตรงนี้ เราก็มาดูด้วยกันวันนี้อาจารย์อยากจะให้เรา ใช้อาจารย์ใช้บท ที่นำนิดหนึ่งง่ายๆนะ อาจารย์ซีเคก็พูดบ่อยๆแล้วล่ะในเศคาริยาน่าจะมีนิมิต8อย่างใช่ไหมคะ จำได้ไหม8อย่างก็คือ1 2อาจารย์ไม่มีภาพนะ1 2 3 4นิมิต เสร็จแล้วน่าจะเกี่ยวข้องกับอะไร1กับ5 2กับ6 3กับ7 4กับ8โอเค ใช่ไหมคะหมายความว่าคู่กันแกคู่กันแกเป็นพัดใช่ไหมที่อาจารย์ซีเคเปรียบเทียบแต่อาจารย์บอกคู่กันหมายความว่าอะไรเกี่ยวข้องกันแก มีการพูดแล้วก็ตอบสนองแล้วก็หมายความว่า พูดอย่างนี้เสร็จแล้วแล้วก็ต่อเรื่องแบบนี้ก็มาเกี่ยวข้องฉะนั้นทั้งหมดเศคาริยาทั้งหมดมี8นิมิต แล้วก็1 2 3 4จะคู่กับนะ นี่ก็4 5 6睇先1 2 3 4แล้วก็5 6 7 8ละนะ咁樣咁ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องก็ลองเขียนว่าอาจารย์ให้ได้เขียนเองนะ บทที่1ข้อที่8ถึง17得唔得？บทที่1ข้อเขียนโอต้องเขียนเองกันละ ต่อไปนี้เราก็อาจจะต้องตามแนวตรงนี้ที่จะการอธิบายพระคัมภีร์นี้บทที่1ข้อที่8ถึง17จริงๆตรงนี้มี2นิมิตด้วยนะ นิมิตเดียวได้ขอโทษทีนะ บทที่1ข้อที่8ถึง17แล้วก็จะ คู่กับนิมิตที่4บทที่6ข้อที่1ถึง8ได้ไหมคะ ตั้งแต่บทที่1 8ถึง17จะคู่กันบทที่6ข้อที่1ถึง8เอ๊ะใช่ไหมอาจารย์พูดแล้วหายละแต่ว่าข้อที่บทที่6ข้อที่1ถึง8นั่นเป็นนิมิตที่4เลยค่ะ คือ1 4เป็นอันเดียวกันร่วมกันต่อกันแกนะนี่จะอย่างแรกได้แสนะ1นิมิต1กับนิมิต4โอเคแล้วก็ข้อพระคัมภีร์ก็คือบทที่1ข้อที่8ถึง7ให้นิมิต1แล้วก็บทที่6ข้อที่1ถึง8ให้นิมิตที่4แต่ว่าจะสอดคล้องกันกันต่อเรื่องกันได้แกโอเคตรงนี้เข้าใจไหมคะ ยังงงไหม งงก็บอกอาจารย์เลยเดี๋ยวพี่น้องช่วยๆกัน ใครที่ยังไม่เข้าใจเพราะว่าจะต้องต่อกันเลย ยังไม่เข้าใจโอเคแล้วทั้งหมดมี8นิมิตใช่ไหมคะที่อาจารย์ซีเคเคยสอนจำได้ไหมนิมิตที่1กับนิมิตที่4ให้คู่กันแก ให้ละ咁อยู่ในพระคัมภีร์ที่ไหนอยู่ในพระคัมภีร์ที่ข้อบทที่1ข้อที่8ถึง17แล้วก็บทที่6ข้อที่1ถึง8咁นิมิตที่2กับนิมิตที่7นะอันนี้คู่กันเนอะนิมิตที่2กับนิมิตที่7จะอยู่ในบทที่1ข้อที่18ถึง21และบทที่5ข้อที่5ถึง11 บทที่ 5 ข้อที่ 5 ถึง 11 อันนี้จะเกี่ยวข้องกับนิมิตที่ 2 กับนิมิตที่ 7 โอเคอ่ะ โอเค 2 กับ 7นั่นมาพระคัมภีร์ก็ 1นั่นอาจารย์ให้ 2 ตอนก็คือ 2 กับ 7นั่นมา 2 ก็คือบทที่ 1 ข้อที่ 18 ถึง 21 เนาะ 7 ก็คือบทที่ 5 ข้อที่ 5 ถึง 11 เนาะ อาจารย์จะเขียนผิดตรงไหนหรือเปล่าท้ายสิ้นหา นี่ก็1 2 3 4 5 6 7บทที่ 5นี่หรืออาจารย์นิมิตที่แต่ 4ก็โอเคก็係咪啊？4พัด7พัด呢度係咯，應該係啊，一二或者你再翻去睇一睇啦。如果我寫錯咗嘅話，咦，係咪呢？好似有少少位係咪？嗯。呢個啱啊，應該係啱嘅。OK，ต่อเลย OK。เดี๋ยวจะ1กับ5เนี่ยอาจารย์ไม่แน่ใจนะอาจารย์เวลาเขียนบางทีก็เปิดๆอยู่นะ咁唔緊要嘅，你翻去再ตรวจนะตรวจได้อีกอย่างโอเคต่อนะต่ออย่างที่ 3นิมิตที่ 3กับนิมิตที่ 6咁呢就อยู่ในบทที่ 2ข้อที่ 1ถึง 13啱啱啊應該係你呢個นิมิต嚟嘅咯喎，係咯，นิมิตที่嚟咯喎。อาจารย์รู้สึกเรียนถูกแล้วผิดแล้วแหละแต่唔緊要嚇嚇ใช่อาจารย์รู้สึกเรียนผิดแล้วล่ะ係啊น่าจะไม่ใช่ไม่ใช่1 2 3 4แล้วก็เจอ5 6 7 8น่าจะ1ถึง 1 5นะแต่ทำไมอาจารย์ดูทีนี้1 4ก็เลยก็อาจารย์จดผิดก็ได้นะ唔緊要嘅，你可以試下。แต่ตรงนี้咧ข้างหลังที่แบ่ง咧就 OK 嘅，咁你試下下ได้นะข้างหลังที่แบ่ง咧จะเป็นนิมิตที่เท่าไหร่แล้วอาจจะให้การบ้านก็ได้ช่วยกันแก้อาทิตย์หน้าเราก็จะเอาที่ถูกต้องกันมาตรวจอีกทีหนึ่งนะ咁ฉะนั้น呢你ลองตัวละล่ะบทที่ 1 18ถึง21แล้วก็บทที่ 5ข้อที่ 5ถึง11โอเคนะแล้วก็ต่ออย่างนั้นนะบทที่ 2 1ถึง13แล้วก็บทที่ 5 1ถึง4โอเคแล้วก็ต่ออีกอันที่ 4ละอาจารย์ก็ไม่แบ่งละตรงนั้นอ่ะอันที่ 4ก็คือบทที่ 3 1ถึง10แล้วก็บทที่ 4 1ถึง14咁เนี่ยทั้งหมดแล้วจะมี 6 บทละใช่ไหมโอเค6 บทสุดท้ายก็คือบทที่ 3 1ถึง10แล้วก็บทที่ 4 1ถึง14โอเคไหมช่วยกันตรวจก็ดีนะ 咁เสร็จแล้วนะบทที่6 9ถึง15จะเป็นการสรุปว่าที่ผ่านมา6บท5บทถึง6บทบทที่1ถึง8เนี่ยเป็นยังไงบ้างก็จะเป็นข้อสรุป แล้วก็เสร็จแล้วบทที่7กับ8นะบทที่7กับบทที่8จะเป็นการสรุปใหญ่โอเค ตามแต่ <laughs> หลังกันอยู่กับอาจารย์คิดว่าบางทีแล้วเราไม่เคยคุ้นเคยในการจดแบบนี้ด้วยแล้วก็หลายครั้งแล้วเราก็จะจดไว้ให้เลยให้เขียนตามนะ ก็ฉะนั้นเนี่ยเราความคิดของเรายังไม่สามารถตามตรงนั้นได้อาจจะเป็นไปได้แก ฉะนั้นเนี่ยฟังแล้วก็ยังงงฟังแล้วก็ยังงงฟังยังไงก็งง ฉะนั้นเนี่ยกลับบ้านทำการบ้านนิดหน่อยอาทิตย์หน้าอาทิตย์ไปอีกครั้งหนึ่งจะไม่งงแล้วนะ ก็เพราะละ咁呢呢度呢你ช่วยอาจารย์ด้วยแล้วว่าอาจารย์อาจจะมีการเรียนผิดนะบางอย่างละ咁呢ฉะนั้นเดี๋ยวช่วยแก้ให้หน่อยนะเราช่วยกัน พูดง่ายๆ1 2 3 4 5 6 7 8นิมิตมีการคู่กันเสร็จแล้วอาจารย์จะแบ่งบทอันนี้กับอันนี้อันนี้กับอันนี้咁呢แต่ยังเรียนไม่ถึงแต่วันนี้แล้วเราจะเรียนตรงนี้ก่อนบทที่1นะบทที่1ที่1ข้อที่7ถึง17นะโอเค ข้อที่7ถึง17ก็จะเห็นนิมิตอันหนึ่งใช่ไหมคะ เอามาตรงนี้ก่อนนะพี่น้องที่รักเราก็ดู เวลาไม่พอก็จริงแต่อ่านนะเพราะว่าบางคนคิดว่าไม่เคยอ่านมาก่อนละ หมายความว่าอยู่บ้านไม่ได้อ่านใครอ่านนะยกมือให้อาจารย์ชื่นใจ <laughs> คนที่มาเข้ามาเรียนพระคัมภีร์เศคาริยาอาจารย์ไม่ต้องการอ่านให้14บทให้ครบแต่ว่าบทที่1อ่านแล้วหรือยัง คนที่อ่านมาแล้วก็ยกมือเถอะ ไม่มี ก็ไม่ชื่นใจ <laughs> ทุกข์ใจละก็มาเพราะว่า ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่2แล้ว แต่ว่าถ้าพี่น้องเลยไม่อ่านจริงๆเลยไม่สามารถเข้าใจนะมีแต่ฟังอาจารย์เทศนาอย่างเดียวกันจ้ะ นี่จะไม่ได้อะไรมาก แค่1บท17ข้อเอ้ยไม่ใช่1บทน่าจะมี21ข้อนะ ฮะก็แน่เจ้าอาจารย์ก็ซ้ำหยีซ้ำหยีนะขอให้อ่าน เมื่อกี้นี้ที่พูดอันนั้นเนี่ยจะหมายความว่าอาจารย์เดี๋ยวก็ถ้า <coughs> ส่งทานไล่ให้พี่น้องก็ได้ คล้ายๆว่าอาทิตย์จะถึงนี้เราเรียนนิมิตหนึ่ง นิมิตที่สองหรือจะนิมิตที่เท่าไหร่เนี่ยเราจะอ่านบทนี้บทนี้บทนี้เข้าใจไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่ได้อ่านหมดทีเดียวถ้าผู้ที่อ่านได้ทีเดียวนะยิ่งดี14บท2ชั่วโมง จำได้ แต่แกประกอบเราไม่มีเวลา2ชั่วโมงเราพูดจริง อาจารย์แล้ววันละครึ่งชั่วโมงหนึ่งอาทิตย์อ่านหมดแล้วรอบหนึ่งนะต้องบอกว่ารอบหนึ่งนะ咁ฉะนั้นนะอยู่ในตรงนี้นะถ้าเราเรียนมาก่อนนะเราจะเข้าใจง่ายขึ้นนะ ในบทที่1ข้อที่7ถึง17พูดถึงเรื่องอะไรเพราะเราไม่ได้อ่านมาก่อนใช่ไหมไม่มีใครยกมือให้อาจารย์เนี่ย ฉะนั้นเลยไม่รู้เรื่องอะไร เรื่องมาอ่านมาก่อนคืออาทิตย์ที่แล้วอ่านมานะไม่ใช่สมัยก่อนเรียนมานะโอเคแล้วเรื่องเกี่ยวกับม้านะม้ามีกี่สี สามสี <laughs> โอเคแล้วก็เพราะฉะนั้นเลยอ่านมาแล้วอาจารย์พูดเลยแล้วตอบทันทีได้เลยม้าอยู่ในต้นอะไรคะ好啦，唔好啦，讀咗先啦，算啦。好，เราอ่านด้วยกันนะบทที่7我都有喎วันนี้อาจารย์ก็สามารถที่จะช่วยได้ไม่ใช่บทที่7พูดผิดข้อที่7บทที่1ข้อที่7เดี๋ยวอาจารย์เสือเปิดอยู่แล้วเดี๋ยวเทศนาก็เปิดข้อที่7ลงมาถึง17เองนะเรามาอ่านด้วยกันเมื่อวันที่24เดือนที่11ซึ่งเป็นเดือนเชบัตใช่ไหมในปีที่2แห่งรัชกาลดาริอัส พระวจนะของพระเจ้ามายังเศคาริยาผู้เผยพระวจนะ บุตรเยซียาผู้เป็นบุตรอิดโด และเซคาริยากล่าวว่าข้อที่8ณกลางคืนวันหนึ่ง ข้าพเจ้าได้มองดูและดูเถิดมีชายคนหนึ่งขี่ม้าสีแดงยืนอยู่ท่ามกลางต้นน้ำมันเขียวที่ลานหุบเขาณเบื้องหลังทั้งผู้นั้นมีม้าสีแดง สีแดงเอ้ยสีอะไรแสดนะมะสีแสดและสีขาว แล้วข้าพเจ้าจึงถามว่า นายเจ้าข้า เหล่านี้คืออะไร ทูตสวรรค์ที่สนทนากับข้าพเจ้าบอกข้าพเจ้าว่า เราจะสำแดงให้เจ้าทราบว่าเหล่านี้คืออะไร เหตุฉะนั้นชายที่ยืนอยู่ท่ามกลางต้นน้ำมันเขียวจึงบอกว่า เหล่านี้คือผู้ที่พระเจ้าทรงใช้ให้เรียกที่ตรวจ และเขาเหล่านั้นได้ตอบทูตสวรรค์ของพระเจ้าผู้ยืนอยู่ท่ามกลางต้นน้ำมันเขียวว่า เราได้ตรวจตราลูกแล้วดูเถอะ ทั้งโลกก็นิ่งสงบอยู่ แล้วทูตสวรรค์ของพระเจ้ากล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าจอมโยธาอีกนานเท่าใดพระองค์จะไม่ทรงเมตตากรุงเยรูซาเล็มและหัวเมืองแห่งยูดาห์ซึ่งพระองค์ก็ทรงเกลี้ยวมา70 ปีแล้วพระเจ้าค่ะ และพระเจ้าทรงตอบทูตสวรรค์ผู้ที่สนทนากับข้าพเจ้า เป็นพระวาทะที่ประเสริฐและเล้าโลมใจ ทูตสวรรค์ผู้ที่สนทนาอยู่กับข้าพเจ้าจึงกล่าวแก่ข้าพเจ้าว่าจงร้องว่าพระเจ้าจอมโยธาตรัสตอนนี้ว่า เรามีความหวังเนี่ย ความหวงโอเคคือกรุงซีโยนเป็นที่ยิ่ง เราโกรธประชาชาติมากทีเดียวอยู่อย่างสบายสบาย เพราะเมื่อเราโกรธแต่น้อยเขาก็ก่อภัยวิบัติเกิดขนาด พระเจ้าจึงตรัสว่า เพราะฉะนั้นเรามายังกรุงเยรูซาเล็มด้วยความกรุณา พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าจะต้องสร้างนิเวศของเราขึ้นไว้ในนั้น และเชิญเชื่อวัดให้เมืองกรุงเยรูซาเล็ม 17 เมืองของเราจะไพบูลย์ท่วมทันไปด้วยความยันหยิก และพระเจ้าจะปลอดซีโยนและเลือสังกรุงเยรูซาเล็มอีกครั้งหนึ่ง เอาละที่นี่เป็นนิมิตหนึ่ง นิมิตหนึ่งจำได้เลยว่าเป็นอะไรก็ว่ามี8นิมิตนิมิตหนึ่งก็คือมีทูตสวรรค์ขี่ม้ามีสี่ทูตสวรรค์กี่องค์คะ เมื่อกี้พูดไปแล้วละจ้ะ ทูตสวรรค์มีกี่องค์คะที่อยู่ในนิมิตนี้ อย่าถามเลยอ่านแล้วก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเลยเหรอ ก็ถามอยู่เลย ตกลงอะไร อาจารย์บอกนะอย่าพูดอีกครั้งหนึ่งนะอ่านมาก่อนนะคะพี่น้องที่รัก เพราะว่าอ่านตรงนี้จริงๆไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกอย่าไปพึ่งพาอ่านในห้องเรียนเลยพี่น้อง ทั้งหมดมี4องค์ แล้วก็องค์แรกขี่ม้าสี แดงองค์ที่สองขี่ม้าสี แสดแสดก็คือที่นี่พระคัมภีร์จีนอาจารย์ก็คือเหลืองนะอาจารย์ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกสีอะไร สีส้มอาจจะส้มเหลืองนะประมาณนี้เนาะแล้วก็ยังมีอันที่สามนะอันน่าจะอันที่สี่ละ นิ่งก้อยแล้วให้กี่องค์อันนี้น่าจะสี่องค์วมีสามองค์อยู่ข้างหลังใช่ไหมอะใช่ไหมอะ ล่ะข้อที่8พี่น้องมาตัวอีกครั้งหนึ่งมีสององค์ขี่ม้าสีแดงเหมือนกัน ล่ะถ้าเราใช้สีมาบอกน่าจะสามองค์แต่จริงๆนะมีม้าสี่ตัว ฉะนั้นให้สี่องค์ข้อที่8เจอไหมคะ มีใช่ไหมที่นี่ใช้ว่าคนหนึ่งนะแต่จริงๆน่าจะเป็นทูตสวรรค์นะขี่ม้าสีแดงอยู่ข้างหน้าอยู่ระหว่างต้น ใช่ไหมคะ ต้น น้ำมันเขียวตรงกลางเสร็จแล้วอยู่ข้างหลัง องค์นั้น มีม้าสีแดง สีแสดโอเคสีขาวใช่ไหมคะฉะนั้นทั้งหมดมีกี่ม้ากี่ตัว สี่ตัวถูกไหมคะนะฉะนั้นอ่านพระคัมภีร์ไม่ใช่อุ้ยโกเก่งมากสามสีก็คือสามองค์สามสีก็จะสามตัวไม่ใช่พี่น้องต้องอ่านจริงๆจริงๆนะ7 ถึง 17 ข้อนะไม่เยอะ แต่เราสามารถพลาดได้ ฉะนั้นความตั้งใจไม่เกี่ยวกับมากหรือน้อยละ เพราะหลักที่นี้สี่องค์นี้จะทำอะไรก็ดูเหมือนว่าองค์แรกนะอาจจะคนที่นี่ใช้ว่าคนนะคนของพระเจ้าเนาะอยู่ข้างหน้าคล้ายๆเป็น ของตถานะคะคล้ายๆว่าเป็นผู้นำนะอยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังมีสามอาจารย์ไม่เดี๋ยวก่อน ฉะนั้นเนี่ยอาจารย์จึงจะให้กระดาษเราว่าลองดูวาดท่านอาจารย์ก่อน อยู่ในภาพนี้ที่อาจารย์พูดข้อที่8วาดภาพให้อาจารย์ดู อะวาดดูดิวาดดู เยมานฉะนั้นนี่ก็เป็นนิมิตฝันกันอยู่ในความฝันกันนะอันนี้ค่อยๆขยายอนาคต เอาล่ะในวาดให้อาจารย์ดูแล้ววาดแล้วหรือยังตามที่ข้อที่8อย่างเดียวข้อที่8อย่างเดียววาดภาพให้อาจารย์ดู วาดได้ไหมเอ้ยก็ตุ๊กตาก็ได้ไม่ได้ก็เขียนตัวหนังสือเด้อ ใช่ป่ะ เป็นยังไงวาดแล้วหรือยัง อาจารย์มีกระดาษให้แล้ววาดให้อาจารย์ดู ถ้าให้อาจารย์ดูอาจารย์มาดูละ วาดได้ไหมไม่ได้อ่ะเอาสมมติมาไม่วาดให้อาจารย์ดูโอเคไหมอ๋อมใส่ละอาจารย์ไม่ลงไปหรอกแค่นี้ก็พอละ ขอบคุณมาก โอเคตั้งกันละพอกันละพอละ อ๋อใครวาดเสร็จแล้วให้อาจารย์ดูหน่อย อาจารย์ดูไม่ใช่ดูฝีมือวาดเก่งไม่เก่งนะอยากจะดูว่าเราข้อที่8เราสามารถเห็นภาพไหม วันนี้ใช้เวลานิดหน่อยอยู่ตรงนี้ต่อไปเนี่ยเราจะสนุกมากเลยในการวาดรูปเองด้วยแล้วไม่ต้องอาศัย YouTube อย่างเดียวละ ตามภาพที่เขาเขียนเนี่ยแค่นี้ภาพพระคัมภีร์ภาพที่เขียนข้อที่8อย่างเดียว วาดเสร็จแล้วอยากให้อาจารย์ดูอาจารย์ขอดู <laughs> หน่อยมีไหมคะ อาจารย์ต้องการอยู่ในกล้องไหมขอโทษทีติ๊กต้องการอยู่ไหมไม่ต้องเนาะ ต้องการอยู่ไหมต้องการยืนอยู่ตรงนี้ไหม ฮะต้องการ <laughs> โอเค วนได้อยู่ <laughs> อาจารย์ชอบวิ่งไปวิ่งมาอ้าวใครจะให้อาจารย์ดูเร็วเร็วเร็ว ยังไม่ได้วาดครูทำไมอาจารย์ดูคนเดียว อาจารย์อยากเห็นภาพที่เรา มาดูมาดูเอามาให้อาจารย์หน่อย ไม่ <laughs> เป็นไรอาจารย์อยากให้เราห้องเรียนนะต้องขยับมีการที่เคลื่อนไหวไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆฟังอาจารย์พูดคนเดียว ค่ะโอเคถึงแม้ว่าใช้เวลาเนี่ยหน่อย
หมายถึงว่าต้นไม้สีเขียวมีผู้ชายคนหนึ่งถือม้าสีแดงแล้วฝั่งหลังเขาจะมีม้าสีแดงด้วยและสีเขียวและสีขาว
โอเคอะ โอเคอะ โอเคโอเคโอเคถูกต้องอันนี้ถูกต้องละล่ะก็ได้เลยภาพนี้การที่เราวาดถูกต้องหมายความว่าเราเข้าใจ เนี่ยข้อที่8อธิบายยังไง แต่ถ้าเราวาดไม่ถูกต้องหมายความว่ายังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรว่ายังไม่ได้เข้าใจคือยังไม่เข้าใจไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าอายนะ ไม่เข้าใจก็เอาให้เข้าใจได้หรอเข้าใจไหมคะพี่น้องที่รัก ไม่เข้าใจเป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้นเราก็ลองดูลองรูปภาพอาจารย์ให้ดูละเรื่องจากเวลานะหมายความว่ามีสองต้นอยู่ในตรงนี้สองต้นโอเคตรงนี้ก็แล้วกันสองต้น ก็ไม่มีมามีทูตองค์หนึ่งที่อยู่ตรงกลางขี่ม้าสีแดงเสร็จแล้วข้างหลังนะมีสีแดงสีแสดโอเคแล้วก็สีขาวสามองค์ที่อยู่ข้างหลังโอเค แล้วก็เสร็จแล้วต่อมานะถ้าเมื่อกี้นี้เราอ่านมาแล้วนะสามเรียกว่าสามคนหรือสามองค์นะเพราะโอเคเป็นทูตสวรรค์นะสามองค์นั้นอยู่ข้างหลังเนี่ยจะวิ่งไปรอบๆดูวิ่งไปที่ไหนอะรอบๆดู ที่นี่บอกว่าดูที่ไหนอะ ดูที่เมืองเยรูซาเล็มแล้วก็เมืองยูดาห์แล้วก็ดูที่ไหนอะดูรอบๆที่นี่มีการพูดถึงอะไร วิ่งไปวิ่งมาแต่วิ่งอาจจะไกลกว่านี้ไกลกว่านี้ไม่รู้ละข้อที่10ใช่ไหมก็มาวิ่งไปวิ่งมาเสร็จแล้วรู้ว่าทำธุระเสร็จไหมหมายความว่าหัวหน้ามือกระดูอยู่ตรงนี้แล้วก็สามองค์ที่ไปไปไปมาดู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 เสร็จแล้วกลับมาแล้วแล้วก็รายงานเรื่องอะไรอะรายงาน พวกเขาพูดอะไรข้อที่11พวกขี่ม้านั้น บอกคนที่อยู่ตรงกลางอย่างนี้รู้ตรงกลางนี่จะเป็นทูตแต่ที่นี่พูดถึงว่าทูตสวรรค์นะบอกว่าอะไรเราไปหมดแล้วใช่ไหมใช่ไหมคะพี่น้องที่รัก แล้วก็เห็นแผ่นดินเป็นยังไงบ้าง นิ่งสงบว่าดีไหมคะพี่น้องที่รัก อย่าตอบนะเนี่ยผิดแน่ <laughs> ผิดแน่เลยเพราะว่าตอบได้กันไม่เป็นไรอ่ะ ฉะนั้นที่นี่บอกว่าวิ่งไปและเห็นแผ่นดินสงบ แล้วก็ข้อที่12เนี่ยโอ้โหพี่น้องอ่านด้วยกันข้อที่12นะอาจารย์ก็ดูแต่อยู่ตรงไหน หาดูก่อนพี่น้องหาเจอหรือยังข้อที่12แล้วทูตสวรรค์ของพระเจ้ากล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าจอมโยธาอีกนานเท่าใดพระองค์จะไม่ทรงเมตตากรุงเยรูซาเล็ม หัวเมืองแห่งยูดาห์ซึ่งพระองค์ก็ทรงเกลี้ยวมา70 ปีแล้วพระเจ้าค่ะ ก็ฉะนั้นนะอยู่ในที่นี้นะหมายความพระองค์ทรงเกลี้ยวกับโมโหมากโมโหเรื่องอะไรอะก็มาแล้วก็ทูตก็บอกว่าอ้าวก็ดีก็ลงโทษ70 ปีแล้วพอแล้วนะน่าจะดีขึ้นนะน่าจะฟื้นฟูได้แล้วทำไมพระองค์ก็ ไม่พอใจ ไม่พอพระทัยเพราะว่าการสงบนิ่งนะอยู่ในที่นี่มีการอธิบายว่า เฉยช้า เพราะว่าอยู่ในที่สุขสบายแล้วลืมแล้วพันธกิจหน้าที่การงาน ที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้ประชากรของพระเจ้า เข้าใจไหม17 ปีนะที่นี่พูดถึงแล้วว่า17 ปีที่ถูกข่มเหง17 ปีที่ถูกห้าม ไม่ได้สร้างวิหารเนอะสบายไหมอาจารย์บอกสบายสิ จริงหรือเปล่าได้อยู่กับ17 ปีนะ ไม่ใช่ล่ะน้อยไม่ได้มาอาทิตย์ที่แล้ว <laughs> 17 ปีที่ หยุดไปก็ฉะนั้นนะ พูดจริงๆแล้วเราก็สุขสบายอยู่แล้วนะไม่อยากทำอะไรหรออาจารย์ อะไรอายุก็มากแล้วแก่แล้ว หนี้สินก็ไม่มีแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านก็เลยรอวันตาย ไม่ใช่บางคนไม่ใช่นะกลับบ้านแล้วก็เอาเลยไปเลยวิ่งต่อเลยวิ่งต่อก็คือทำอะไรเพราะเขารู้ว่าหน้าที่ความรับผิดชอบพันธกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้เขา แต่เดี๋ยวนี้นะประชากรที่นี่นะ17 ปีที่แล้วเขามีความสุขมากทั้งทีมนะทีมที่1ทีมที่2ทีมที่3ที่มาเนี่ยจะคือสร้างวิหารของพระเจ้าแต่ถูกข่มเหงนะถูกห้ามไปแล้วหยุดไปแล้วหยุดไปแล้วนะสงบไปเลยสลบด้วยทั้งสงบทั้งสงบด้วยไม่ได้ทำอะไรเลยบ้านเมืองสงบ ถ้าดูผิวเผินนะก็คือดี แต่พระองค์ดูนะไม่ใช่ดูผิวเผินดูจิตใจของแต่ละคนที่เมื่อก่อนเคยตั้งใจที่จะสร้างวิหารของพระเจ้า แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกไม่ได้คิดถึงจนนี้แล้ว แล้วก็ไม่กระตือรือร้นในการทำสิ่งเหล่านั้นแล้ว ก็ฉะนั้นพระองค์ก็โอ้ละพินาศเนาะคิวช้าใช่ไหมคะพระองค์จะไม่พอพระทัยละ ก็แต่ว่าที่นี่มี งงนะจะพูดรัวพูดคุยละข้อที่12เสร็จแล้ว พระองค์ไม่เมตตาหรอไม่เมตตาถึงเมื่อไหร่คะถึงเมื่อไหร่ครับนะฉะนั้นตรงนี้บอกว่า40 ปีก็พอแล้วยังต้องต่อเรื่องหรอ ก็เสร็จแล้วข้อที่13เป็นยังไงอะข้อที่13พี่น้องตอบได้ไหมคะ 好嗱，咁咧อาจารย์คิดว่าใครสะดวกมาขึ้นมาเป็น อาจารย์ให้สองคนขึ้นมาช่วยอาจารย์ ทำภาพนี้ใครมาเร็วๆหมูโลละอาจารย์เวลาไม่มีแล้ว เร็วๆสองคนเองมาขึ้นมาที่เวทีให้อาจารย์เป็นเพื่อนอาจารย์เร็วๆห้องนี้เล็กมากเลยแค่400 ฟุตเองทำไมต้องช้าสองคนนะอาจารย์ต้องการสองคน